มาค่ะพี่น้อง ต่อต่อ ต่อ อี พี สอง เมื่อกี้ไปกินทางสองเมรถผ้าแสบมาเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยค่ะ อืมแซ่บแซ่บ ใส่มะกอกด้วย อืม กุ้งกับตัวใหญ่ไง ปลาซออ่อน มาบ้านนี้ก็กินแต่ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านแม่รถกินแต่ตำบักหุ่งกับลาบกับก้อยล่ะค่ะ เมนูหมัก แซ่บมาก ซื้อเอาดอกค่ะ ไม่ได้ตำเด้อ ซื้อเอา ไม่รู้ไม่ถนัดตำเองเด้อตำเองบ่แซ่บค่ะซื้อมันแซ่บกว่า อืม <laughs> ทำไมคะน้องเฟิร์น หืม อยากกินด้วยใช่ไหม กินขนมจีนเหรอลูกกินเลย หืม เพิ่นสิอาบน้ำ เอามาสวัสดี เอฟ ซี ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ <laughs> เปลี่ยนมาก ก็โมเพิ่น พอดีเขามาแม่ก็ถ่ายคลิปก็เลยบอกนางถ่ายซะก่อนให้แม่ถ่ายคลิปให้เสร็จก่อน <laughs> อืม ก็ เอาละเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม่น ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่นำมาให้กำลังใจส่องหน่อยๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ มันเดี๋ยวผ่านหรอกค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆแล้วเนาะ ไปเรื่อยๆคือรถขายองค์ <laughs> ไปแล้วค่ะ